สรุปมาตรการคลายล็อกดาวน์ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สบค ผ่อนปรนให้กิจการ อาทิ ร้านอาหาร ห้าง หรือเดินทางข้ามจังหวัด สามารถดำเนินกิจกรรมได้ตามเงื่อนไขดังนี้ ห้างสรรพสินค้า เปิดให้บริการจนถึง สองทุ่ม กิจการในห้าง อาทิ คลินิกความงาม ลูกค้าต้องนัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้ารับบริการ ร้านเสริมสวย ร้านทำผม บริการลูกค้ารายละไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ร้านอาหารในห้าง รับลูกค้าได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่ง ร้านอาหารนอกห้าง ให้เปิดถึงเวลา สองทุ่ม ร้านไม่มีเครื่องปรับอากาศ นั่งได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านมีเครื่องปรับอากาศ นั่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และงดจำหน่ายแอลกอฮอล์ ร้านนวด เปิดได้เฉพาะนวดเท้า สนามกีฬา สวนสาธารณะ เปิดได้ ระบบขนส่งสาธารณะ จำกัดจำนวนผู้โดยสาร ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สายการบิน เปิดบริการเที่ยวบินในประเทศได้ การเดินทางข้ามจังหวัด ให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขควบคุมโรคของจังหวัดปลายทางอย่างเคร่งครัด และนี่คือการสรุปใจความสำคัญ คลายล็อกดาวน์ที่เรานำมาฝาก อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้เราด้วย สวัสดีค่ะ